สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้พาชมอีกหนึ่งคันนะครับผมผลงานทางร้านนะครับ คันนี้รถเดิมเป็น mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราตกแต่งทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมเรามาดูกันใกล้ๆเลย รายการคันนี้นะครับ ก็จะมีฝากระโปรงหน้านะครับ อันนี้เป็นลูกค้าเลือกเป็นฝากระโปรงสีเดิมนะครับฝาโปรงนะครับผม แล้วก็จะมีชุดไฟหน้านะครับผม ชุดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ daylight จะอยู่ข้างบนนะครับ มาดูข้างนี้เป็นไฟเลี้ยวครับ อ่า ข้างนี้เราเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบนเลย แล้วก็จะมี daylight ด้วยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สายไฟตรงรุ่นนะครับผม เราไม่ต้องแปลงอะไรครับ เสียบปลั๊กใช้ได้เลย เราเน้นคุณภาพนะครับ แล้วก็รายการต่อไปก็มีชุดกันชนนะครับ ชุดกันชนเป็นแท้เบิกนะครับผม แล้วก็ชุดกระจังหน้านะครับผม กระจังหน้าเป็น อาร์ เอส เลยนะครับ เป็นดำเงา แล้วก็มีโลโก้ อาร์ เอส ด้วยนะครับผม รายการต่อไปก็จะมีชุดตัดหมอกนะครับ ชุดตัดหมอกเป็น อาร์ เอส นะครับผม ตัวนี้ฝาครอบจะใหญ่นะครับ ราคาจะสูงแต่ความหล่อรับรองหล่อเนียนแน่นอนครับ มาดูรายการต่อไปเลยว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ งานของเราเป็นระบบสี ทู เค นะครับผมจะเงาเงาลื่นๆเนียนๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ งานติดตั้งนะครับ มาดูใกล้ๆเลย งานติดตั้งนะครับ งานของเราสนิทเข้ารูปนะครับผม เราเน้นคุณภาพนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องลมด้วยนะครับผม อ่า ช่องลม ลมจะเข้าตรงนี้แล้วมาออกเป่าล้อนะครับ เป่าล้อเป่าเบรกตรงนี้เลย มาดูเลย อ่า เราใส่ให้เหมือนตัวแท้เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นอะไหล่แท้เบิกนะครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มคิ้วล้อนะครับผม คิ้วล้อตัวนี้เป็น อาร์ เอส แท้นะครับผม คิ้วล้อแท้นะครับ เบิกใหม่ก็อยู่ราคาสูงเอาเรื่องนะครับผม ตัวนี้เป็นดำเงานะครับ เราก็ติดตั้งระบบศูนย์เลยนะครับผม เนียนสนิทเข้ารูปนะครับ เรามาดูข้างๆครับ ข้างๆก็มีชายบันไดด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นสเกิร์ตข้างนะครับ เป็นตัว อาร์ เอส นะครับผม อ่า แล้วก็คิ้วล้อหลังนะครับ จะมารับกับชายบันได อย่างสวยงามเลยครับคันนี้ อันนี้แล้วเต็มระบบมากเลยครับผมนี้ อ่า เรามาดูข้างหลังนะครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้เป็นอะไหล่แท้ใหม่นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีสเกิร์ตข้างครับ อ่า เป็นสเกิร์ตหลังนะครับผม อาร์ เอส แท้นะครับ แล้วก็มีครอบไฟถอยนะครับ อาร์ เอส เหมือนกันครับ แล้วก็จะมี diffuser หลังนะครับ diffuser หลังตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ จะเป็นสี two-tone นะครับผม งานแท้เบิกเหมือนกันนะครับผม อ่า ข้างนี้ก็หล่อๆเลย งานติดตั้งเราเน้นคุณภาพทุกชิ้นนะครับผม ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ อ่า เรามาดูคิ้วล้อข้างนี้ครับ ข้างนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับผม อ่า งานสนิทเข้ารูปเลย คิ้วล้อแท้นะครับ ตัวนี้ อาร์ เอส นะครับ ก็มารับกับสเกิร์ตชายบันไดนะครับผมตัวนี้ อ่า งานสนิทเข้ารูปอย่างนี้เลย งานของเรา รับประกันคุณภาพทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะงานสีงานติดตั้ง ว่าอะไรนะครับ เราดูแลให้หลังการขายนะครับผม แล้วก็มาดูข้างหน้านะครับผม ข้างหน้าก็ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เลย หน้า MU-X สองพันยี่สิบห้า นะครับตัว อาร์ เอส นะครับผมอะไหล่เป็นแท้เบิกนะครับก็ฝากติดตามผลงานทางร้านด้วยนะครับร้าน TUM Auto Shop นะครับฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สามสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะพา ทำรีวิว คันต่อๆไปให้ชมนะครับผมสวัสดีครับ